ตู้เซฟอันแน่อยู่นี่หรือเปล่าอันนี้ไงตู้เซฟอยู่นี่เฮ้เฮ้เฮ้ ตู้เซฟเป็นอะไรที่หาง่ายมาก สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาเล่นบ้าน game pass นะก็คือ เอฟ ซี ก็ส่ง ไอ ดี มาน้องนอดเหมือนเดิม <laughs> ผมจะพามาดูบ้าน game pass หลังไหนดีป่ะพรีเมียมดิเออก็เรียก game pass ก็ได้ เหลือน่าจะเหลือหลังนี้หรือเปล่าที่ผมยังไม่มี ยังไม่มีผมไม่มีสักหลัง พูดผิดที่ผมยังไม่ได้เล่นนะก็คือหลังนี้นี่ โอ้รอบ้านโหลดสักแป๊บหนึ่งฉันชอบบ้านหลังนี้เหลือเกินผมชอบมากเลยนะบ้านพวกพรีเมียมมันมีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเวลา มันจะมีอะไรที่สวยงามตลอดเวลาใช่ไหมเจ้าของบ้านใช่ไหมปะเดี๋ยวเรามาดูบ้านกันเลย ในตู้จดหมายนะท่านผู้ชมเราสามารถเปิดเล่นตรงนี้ได้ ถ้า <laughs> ใครยังไม่รู้เออ เจ้าของบ้านมายืนคุมนะกลัวผมจะทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอืมมา เอ้ยภายในบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาดูโซนด้านนี้ก่อนวะ อันนี้จะเป็นเครื่องซักผ้านะเหมือนเดิมเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าอะไรก็ว่ากันไปเปิดทิ้งไว้แบบนี้แหละไม่ใช่บ้านฉันหรอก <laughs> ไม่ใช่ เอ้ยนี่เป็นโรงจอดรถที่แบบเป็นประตูกระจกว่ะท่านผู้ชมกระจกสีดำๆนะ เฮ้ยเป็นอะไรที่โคตรเท่เลยเปิดทิ้งไว้งี้แหละ <laughs> โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับ จัดไป เอิ่มอันนี้จะเป็นสมุดท่านผู้ชมห้องนอน ไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยข้างนอกมองมาก็เห็นเรานอนดิ <laughs> ใช่ปะ เออ แนวไหนวะ ทำไมมันเป็นกระจกวะ เจ้าของบ้านน่าจะหลับแล้วมั้งท่านผู้ชมตอนนี้ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะอู้ห้องน้ำหรูมาก <laughs> แต่ห้องน้ำแนวไหนวะเนี่ยทำไม <laughs> สมมติว่าอาบน้ำอยู่อ่าง คนมองมาแต่ข้างนอกก็จะเห็นเราละสิ อันนี้จะเป็นส้วมนะคนมองจากข้างนอกน่าจะไม่เห็นนะเออเพราะว่ามันไม่ทะลุตรงนี้อะไรก็ว่ากันไป ล่างก็จะประมาณนี้หรือเปล่า หรือเปล่า มาดูชั้นบนอ่ะเจ้าของบ้านเขามาในบ้านตอนไหนวะเนี่ย แล้วก็ มีอะไรวะตรงนี้โอ้ห้องแบบใหญ่ท่านผู้ชมในโต๊ะกินข้าวนะมีสี่เก้าอี้มองวิวในเมืองบลูเฮเวนสวย บ้านจุดที่ยี่สิบสามนี่เป็นบ้านที่วิวสวยมากท่านผู้ชมเราจะเห็นเมืองบลูเฮเวนทั้งหมดเลยนะ รอบทิศกันเลยทีเดียวอันนี้มีที่รับอะไรปะ เดี๋ยวๆผมจะเอาถุงนอนสอดเข้าไปตรงนี้ อยู่ในว่าถุงนอน เองหยุดกระโดดสักแป๊บดิฉันจะนอนเข้าตรงนี้ สเต็ปของบลูเฮเวนไม่อยากการหาที่ลับนี่ไง อ้าว แล้วถ้าผมกดที่นอนออกแล้วผมจะออกจากนี่ยังไงอ่ะ ออกไม่ได้เฮ้ยผมออกจากที่นี่ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นหลังไมโครเวฟนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาถุงนอนสอดใส่นี่ได้แล้วเราก็นอนได้ เอ้ยไม่นะฉันฉันติดเฉย <laughs> เกือบออกไม่ได้ เกือบออกไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้อะไรนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาไปยืนทำไมวะ แนวไหนวะเนี่ย อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันจะออกไงเนี่ย อ๋อนี่ออกได้ละ เอ๊ะทำไมมันเป็นบักบักอะไรวะ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะท่านผู้ชมมีที่อ่านหนังสือโต๊ะอ่านหนังสือสำหรับเด็กเรียนอย่างเราอ่านหนังสือไม่มีตัวหนังสือไม่รู้ว่าอ่านได้ไง <laughs> ก็จะเป็นห้องนอน อืม ห้องนี้จะเล็กๆนะ แต่ก็กว้างดีอยู่นะ ไม่ใช่บ้านแนวเกมเมอร์นี่ แต่เรามีคอมพิวเตอร์อยู่ด้านนี้ นี่เราจะเป็นเกมเมอร์ อันนี้จะเป็นโซฟานะ เดี๋ยวผมดูโซฟามันนั่งแปลกๆเลย มันมีอันไหนท่านั่งแปลกๆไหมนี่เห็นไหมท่านั่งโซฟามันจะไม่เหมือนกันเลยแต่ละอัน <laughs> ชอบสังเกตเห็นไหม ทีวีโคตรใหญ่กับรายการ Brookhaven <laughs> เจ้าของบ้านเขาว่าอะไร พี่ลงวันนี้ใช่ไหม ไม่บอก <laughs> แล้วก็เราก็จะขึ้นมาชั้นบน อืม อันนี้จะเป็นอ่าง อ่างแล้วก็ห้องน้ำ ตู้เซฟอันแน่อยู่นี่หรือเปล่า อันนี้ไงตู้เซฟอยู่นี่ เฮ้เฮ้เฮ้ ตู้เซฟเป็นอะไรที่หาง่ายมาก ตู้เซฟจะเจอตู้เซฟแล้วฉันก็จะเอาเงิน แล้วก็จะเป็นห้องน้ำนะด้านนี้นะผู้ชมไป เราจะมาอาบน้ำกัน เดี๋ยวเราจะมาดูวิวด้านนอกดิ หลบไปซะเจ้าของบ้าน <laughs> มาท่านผู้ชม เน่ โคตรหรูหรากันเลยทีเดียว อ้าวแล้วฉันจะเข้าห้องนอนยังไงเนี่ยท่านผู้ชมผมเข้าห้องนอนไม่ได้ ห้องนอนด้านบน ตู้เซฟทำไมมันง่ายจังวะ ปิดไว้ซะ มันเหมือนตู้เซฟเอามาตั้งโชว์อะ หรือน้องเขาแกล้งผมปะเนี่ย ใช่ปะ ใช่เหรอ ตู้เซฟอันนี้ใช่ปะจริงๆใช่ปะเนี่ยไม่ได้โกหกใช่ไหม ไม่ได้แกล้งฉันใช่ไหม ไม่ได้แกล้งฉันใช่ไหม <laughs> ทำไมมันเหมือนตู้เซฟในกล่อง prop จังวะท่านผู้ชม เดี๋ยวระเบิดให้ดูเลย เนี่ยหน้าตามันเหมือนกันมากท่านผู้ชม เออระเบิดได้แสดงว่าของจริงว่ะ แล้วตู้เซฟอันนี้มันระเบิดไม่ได้เหรอ ไหนตู้เซฟอันนี้มันระเบิดไม่ได้เหรอ แกโกหกฉันหรือเปล่าเจ้าของบ้าน น่าตู้เซฟอันนี้ก็ระเบิดได้ แกแกล้งฉันใช่ไหม แกแกล้งฉันใช่ไหม ฉันจะลบบ้านออก <laughs> อ่ะผมสปอนบ้านใหม่แล้วท่านผู้ชมใช่ไหมตู้เซฟทำไมมันจะง่ายขนาดนั้นวะ ใช่หรือเปล่าเจ้าของบ้านแกล้งหรือเปล่า อ๋อเขาบอกว่าตู้เซฟที่วางไว้มันจะไม่ขึ้นแจ้งเตือนเออเมื่อกี้มันขึ้นแจ้งเตือนว่า ตู้เซฟโดนวะ อันนี้แกล้งไม่ได้แกล้งฉันใช่ไหมเออว่ะจริงๆว่ะท่านผู้ชม แต่ตู้เซฟมันหน้าตาเหมือนกันกับในกล่องพร้อมมากเลย <laughs> แนวไหนวะนี่ <laughs> นึกว่าตู้เซฟของปลอม บ้านหลังใหญ่ดีนะท่านผู้ชมห้องนอนโคตรเยอะเลย อันนี้จะห้องนอนจะ วี ไอ พี ที่สุดแล้วนะชั้นบนเพราะว่ามันจะมีที่เปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหม แล้วก็มีตู้เซฟ แล้วก็ มันจะมีห้องน้ำแบบโคตรใหญ่เลยนะแล้วก็มีอ่างด้านบนนี่เออใช่ไหม ห้องน้ำห้องนี้จะได้เปรียบสุดละชั้นบนสุดแต่บ้านก็หลังไม่ได้ใหญ่มากนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราจะไปดูข้างบ้านกันเฮ้ยจะมีอะไรเนี่ยใครมาปลูกหญ้าชั้นสองวะ ข้างบ้านมีอะไรวะหลังบ้านเรายังไม่ได้ไปดูเลย ว้าวสวยเหลือเกิน นี่จะเป็นสระน้ำนะเพราะว่าน้องเขามีพรีเมียมอยู่แล้วไงสระน้ำนี่ นี่จะเป็นที่นั่งชิวๆด้านล่างแต่ไม่ได้ตกแต่งอะไรน่าจะใส่อะไรหน่อยให้มันดูมีอะไรหน่อยอันนี้มันดูแบบบางๆไปมันดูไม่มีพุ่มหญ้าอะไรสักเล็กน้อยก็ยังดีนะใช่ไหมนี่แล้วก็ข้างบ้านหลังนี้ก็เป็นประตู รู้สึกอึดอัดยังไงไม่รู้เห็นกำแพงกั้นอยู่เออ แล้วก็มีเตาปิ้งย่างอะไรก็ว่ากันไป เผาบ้านน้อง จะจะเผาบ้านแก <laughs> เออแล้วก็เจอเจอตู้เซฟเจอไม่ยากเฉยวะ บ้านหลังนี้ เอ้ยแกไปปล้นเงินบ้านแกมาแนวไหนมาเนี่ย <laughs> เขาไปปล้นเงินบ้านหลังนี้มาก็คือบ้านของเขา น่าจะไม่มีที่รับอะไรอีกหรือเปล่าวะ ไม่แน่ท่านผู้ชมเราลองหาต่อดิเผื่อมัน <laughs> หลังบ้านไฟไหม้ <laughs> มันจะไหม้มาถึงห้องน้ำไหมเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเราจะปล่อยทิ้งไว้นั่น ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีตู้เซฟอะไรอีกหรือเปล่าที่รับมีหลายที่นั่นนี่แล้วเข้าไปตรงนี้ได้เอาถุงนอนเข้าไปที่ผมพาเข้าทำอ่ะ แต่เราจะออกไม่ได้แล้วออกแล้วต้องใช้ถุงนอนออกมา ประมาณนั้น ที่เหลือก็น่าจะไม่มีอะไรหรือเปล่าท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ หมดแล้วมั้งใช่ไหมตู้เซฟก็อยู่นี่ เออ ลามานี โอเค มาท่านผู้ชมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะสำหรับบ้านหลังนี้ถ้า ใครอยากเติมพรีเมียมอะไรก็เติมกันได้นะท่านผู้ชม <laughs> ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยขอบคุณน้องเข้ามาที่เอาไอดีมาให้ผม เล่นบ้าน เหลืออีกหลายหลังเลยนะบ้านพรีเมียมที่ผมยังไม่ได้อัดโอเคก็ค่อยว่ากันโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจัดไป